เรียนผู้บริหารการท่าเรือแห่งประเทศไทยและผู้ใช้บริการทุกท่าน วันนี้ท่าเรือกรุงเทพขอนำเสนอโครงการเพิ่มประสิทธิภาพการให้บริการด้านการตรวจสอบตู้สินค้าขาเข้าที่วางกองเก็บในพื้นที่ สี่สิบห้า ไร่ เนื่องจากท่าเรือกรุงเทพได้มองเห็นการจราจรในท่าเรือกรุงเทพเกิดความแออัด ส่งผลกระทบต่อผู้ใช้บริการ ท่าเรือกรุงเทพจึงมีโครงการ Pilot Project โครงการนำร่องเพื่อการแก้ปัญหาดังกล่าวอย่างยั่งยืน และในมาตรการนี้ประโยชน์ที่ผู้ใช้บริการจะได้รับคือ เพิ่มความสะดวกรวดเร็ว ในการรับมอบตู้สินค้าที่วางกองเก็บในพื้นที่ สี่สิบห้า ไร่ รวมไปถึงลดความแออัดของการจราจรในการเดินทางระหว่างพื้นที่ลาน สี่สิบห้า ไร่ และกองท่าบริการตู้สินค้า สอง อีกทั้งยังสร้างความพึงพอใจให้กับผู้ใช้บริการของท่าเรือกรุงเทพได้ดีขึ้น ลำดับต่อไปขอเชิญชมวิดีทัศน์แสดงขั้นตอนการมารับบริการในพื้นที่นำร่อง สี่สิบห้า ไร่ได้เลยครับ เริ่มจากผู้ใช้บริการสามารถตรวจสอบสถานะตู้สินค้าที่อยู่ในท่าเรือกรุงเทพผ่านทางแอปพลิเคชัน บี เค พี iService โดยกรอกหมายเลขตู้สินค้าแล้ว search ดูสถานะตู้สินค้าจะพบตำแหน่งวางตู้สินค้าของท่าน หากพบว่าตู้สินค้าของท่านอยู่ในพื้นที่ สี่สิบห้า ไร่ ระหว่าง สี่สิบห้า เอ ถึง สี่สิบห้า เอช ให้ท่านทำตามขั้นตอนดังต่อไปนี้ได้เลยครับ ให้ชิปปิ้งหรือตัวแทนยื่นชำระค่าภาระที่ One Stop Service อาคารท่าเรือกรุงเทพ อาคาร บี ชั้นหนึ่ง เมื่อผู้ใช้บริการยื่นชำระค่าภาระเรียบร้อยแล้ว จะได้รับเอกสาร Gate Ticket จากเจ้าหน้าที่ One Stop Service จากนั้นนำเอกสารมาให้กับพนักงานขับรถ พนักงานขับรถนำรถหัวลากเปล่าเข้าทาง Main Gate เพื่อให้เจ้าหน้าที่ตรวจ Gate Ticket เมื่อผ่าน Main Gate เข้ามาแล้ว พนักงานขับรถไม่ต้องนำรถไปที่ Sub Gate Terminal สอง แต่ให้นำรถหัวลากเปล่ามายังด่านตรวจสอบตู้สินค้าขาเข้าลานบรรจุช่องที่หนึ่ง จากนั้นยื่นเอกสาร Gate Ticket ให้กับเจ้าหน้าที่ด่านตรวจสอบลานบรรจุขาเข้า เจ้าหน้าที่ด่านตรวจสอบลานบรรจุขาเข้าทำการบันทึกข้อมูล Gate Ticket ลงในระบบ เอ็น โฟร์ และยื่น Gate Ticket คืนให้กับพนักงานขับรถ พนักงานขับรถนำรถหัวลากเปล่าเข้าไปยังพื้นที่ลานกองเก็บตู้ที่กำหนดไว้ เจ้าหน้าที่ปฏิบัติการเทอร์มินอล สอง ตรวจสอบเอกสารและแจ้งตำแหน่งของตู้สินค้า พนักงานขับรถนำรถหัวลากเปล่าไปรับตู้สินค้าตามบล็อกที่กำหนด โดยจะมีรถจับตู้สินค้าหนักประจำบล็อกเพื่อคอยบริการทุกท่าน เมื่อทำการขึ้นตู้สินค้าเรียบร้อยแล้ว พนักงานขับรถนำรถบรรทุกตู้สินค้ามายื่นเอกสารที่ sub gate ขาออก ซึ่งอยู่ด้านข้างของ gate out เดิมลานบรรจุ เจ้าหน้าที่เทอร์มินอล สอง ทำการตรวจสอบเอกสารและเบอร์ตู้บันทึกลงในระบบ เอ็น โฟร์ ทำการปริ้นสลิป จากนั้นส่งเอกสาร container slip ให้กับพนักงานขับรถเพื่อนำไปยื่นที่ main gate ขาออกต่อไป พนักงานขับรถนำรถบรรทุกตู้สินค้าวิ่งออกทางบริเวณ main gate ขาออก และยื่นเอกสารให้กับเจ้าหน้าที่ main gate เจ้าหน้าที่ main gate ขาออกตรวจสอบเอกสารและเบอร์ตู้ จากนั้นบันทึกข้อมูลลงใน gate เอส อี และทำการปล่อยรถบรรทุกตู้สินค้าออกจากท่าเรือกรุงเทพ เพียงเท่านี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นกระบวนการรับมอบตู้สินค้าในพื้นที่นำร่อง สี่สิบห้า ไร่เรียบร้อยแล้วครับ